วันนี้ก็เอาใจเพื่อนๆที่ชอบแก้วน้ำหรือว่ากระติกน้ำเก็บอุณหภูมิ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนหรือความเย็นนะครับ รวมไปถึงเพื่อนๆที่อาจจะชอบแคมปิ้งเดินป่า แล้วก็พกกระติกน้ำหรือว่าแก้วน้ำทำนองนี้อยู่แล้วนะครับ บอกไว้เลยนะครับว่าไอเทมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยโหดเอาเรื่องมากๆนะครับ อย่างตัวนี้ที่ผมถืออยู่นะครับพี่ใหญ่ของเรานะครับเขาเก็บความเย็นได้ถึง 24 ชั่วโมงเลยนะครับโหดเอาเรื่องมากๆนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าผมประทับใจอะไรเขาบ้าง ผมชอบอะไรเขาบ้างหลังจากที่ผมไปลองใช้มาเต็มๆประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ไปพบกับ Hydro Flask ทั้ง 2 รุ่น รุ่น 40 oz Wide Mouth ตัวนี้นะครับ แล้วก็ All Around Tumbler ตัว 28 oz ตัวนี้กันเลยครับ ต้องเล่าก่อนนะครับว่าปกติเนี่ยผมเป็นคนใช้แก้วน้ำเก็บอุณหภูมิแนวๆนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็จะซื้อเป็นแบบธรรมดาทั่วไปเลยนะครับแต่ว่าตั้งแต่ได้มาลอง Hydro Flask นะครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะได้ความรู้สึกแล้วก็ประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะแตกต่างออกไปพอสมควรเลยนะครับทั้งตัวดีไซน์แล้วก็สีของเขาเองนะครับที่ค่อนข้างมีหลากหลาย แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์นะครับรวมไปถึงการที่เราจะสามารถ custom นู่นนี่นั่นได้อีกนะครับเพราะว่าเขาจะมี accessory ขายแยกนะครับเป็น accessory ที่เราสามารถเปลี่ยนเองได้เรามาเสริมนู่นนี่นั่นได้นะครับเป็นพวกกระเป๋าฐานรองต่างๆ คือมีเยอะมากๆนะครับของเขาเนี่ยตรงนี้เนี่ยทำให้เราใช้งานได้สนุกมากขึ้นนะครับแล้วก็เราก็สามารถ custom ในแบบที่ตัวเองชอบนะฮะเรียกได้ว่าถูกใจวัยรุ่นขึ้นไปอีกนะครับและที่สำคัญเลยนะฮะความเจ๋งของเขาคือประสิทธิภาพในการเก็บอุณหภูมิที่เขาสามารถทำตามที่เคลมเอาไว้ได้นะครับผมรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยเจ๋งมากๆครับดังนั้นวันนี้นะครับผมจะไปบอกนะครับว่าอะไรและทำไมทำให้เขาถึงได้เก็บอุณหภูมิได้เทพขนาดนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกของ Hydro Flask อยู่แล้วนะครับมีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า Hydro Flask เนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องการรักโลกนะครับกระบวนการผลิตเขาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยคือเขาไม่ใช้สารเคมีเลยครับเราก็จะมักเห็นภาพของ Hydro Flask เนี่ยคู่อยู่กับการเดินป่าหรือว่าการไป hiking การไปท่องเที่ยวอยู่บ่อยๆนะครับนั่นก็คือเอกลักษณ์ของเขานั่นเองครับสำหรับตัวที่ผมอยากจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็จะเป็น 2 รุ่นนี้เลยนะครับตัวแรกเนี่ยตัวพี่ใหญ่นะฮะก็จะเป็น Hydro Flask 40 oz Wide Mouth นะครับคำว่า wide mouth เนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกนะครับถึงดีไซน์ที่เป็นฝาใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็คือปากกว้างนั่นเองนะฮะถ้าเพื่อนๆได้ยินคำว่า wide mouth ก็จะเป็นดีไซน์ที่มีฝาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับอีกตัวเนี่ยก็จะเป็น all round tumbler นะฮะขนาด 28 ออนซ์ซึ่งการใช้งานเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่าเขาก็จะมีการใช้งานที่เหมาะสมแตกต่างกันออกไปอีกนะครับถ้าให้ผมเล่าแบบคร่าวๆนะครับตัว wide mouth เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับการที่เราใช้ใส่น้ำดื่มของเราหรือว่าเครื่องดื่มของเราที่เราอยากจะจิบตลอดทั้งวัน หรือว่าเราเอาไว้พกเดินทางไปนู่นนี่นั่นนะครับเพราะว่าความจุของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับคือ 40 ออนซ์เลย แล้วก็ความเจ๋งของเขานะครับคือเขาจะเก็บอุณหภูมิได้นานเป็นพิเศษนะครับสมมติเราใส่น้ำเย็นเนี่ยก็จะอยู่ได้สูงสุดประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับที่เขาเคลมเอาไว้เนาะแล้วก็ถ้าเป็นน้ำร้อนหรือว่าความร้อนเนี่ยก็จะอยู่ได้ 12 ชั่วโมง ก็ยังถือว่านานอยู่ดีสำหรับเครื่องดื่มที่มีอุณหภูมิร้อนนะครับส่วน All Round Tumbler ตัวนี้นะครับก็อาจจะเหมาะกับเครื่องดื่มทั่วไป เพื่อนๆก็คงจะเห็นกันบ่อยๆนะครับเขาก็จะเหมาะกับการที่เราซื้อกาแฟตามร้านกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆอเมริกาโน่ลาเต้อะไรก็ตามที่เราซื้อในร้านกาแฟครับแล้วเราได้มาเป็นแก้วเป็นน้ำแข็งอะไรแบบนี้เนาะ เราก็จะเหมาะกับการใส่แบบนี้มากกว่า หรือว่าเราพกไปให้ร้านเขาใส่เลย ก็จะประหยัดพลาสติกไปด้วยนะครับ เราไม่ต้องใช้พลาสติกที่สำคัญคือเขาก็เก็บอุณหภูมิได้นานขึ้นด้วยนะครับ แต่อาจจะนานสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานเรานั่นเองนะครับว่าเราจะเหมาะแบบไหนนะครับ เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าเพื่อนๆชอบใช้งานแบบไหนมากกว่านะครับก็มาแชร์กันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าผมชอบที่อะไรบ้าง หรือว่าเขามีวัสดุนู่นนี่นั่นยังไงนะครับทำไมเขาถึงสามารถเก็บอุณหภูมิได้นานขนาดนี้นะครับ ปัจจัยหลักเลยนะครับที่ทำให้เขาเก็บอุณหภูมิได้นานขนาดนี้นะครับนั่นก็คือเขาจะมีเทคโนโลยีหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่า Temp Shield ซึ่งจะเป็นฉนวนสุญญากาศ 2 ชั้นเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยแหละครับทำให้เขาสามารถรักษาอุณหภูมิได้นานขึ้นครับ แต่ว่าตัว wide mouth นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าเขาจะมีฝาตรงนี้นะครับ ซึ่งฝาเนี่ยพอเราแกะออกมานะครับเขาจะมีสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีนะครับเขาเรียกว่า honeycomb นะครับซึ่งจะช่วยยืดการเก็บอุณหภูมิขึ้นไปอีกนะครับนี่ก็คือจะเป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมตัวรุ่นที่จะมีฝาอย่างนี้เนี่ยมันจะเก็บได้นานกว่ารุ่นแนวๆนี้นะครับแล้วถามว่าพอเอาไปใช้จริงเขาใช้ได้นานประมาณไหนนะครับคือต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้ไปทดสอบแบบละเอียดยิบอะไรแบบนั้นนะครับผมก็แค่มาแชร์ในฐานะของสมมุติว่าผมเป็นเพื่อนคนนึงมาใช้แล้วก็เราบอกต่อนะครับคือผมก็ทดสอบเล่นๆนะครับโดยการที่ก่อนเข้างานตอนนั้นนะครับก่อนผมจะไปทำงานเนี่ยผมก็ได้ซื้อชาเขียวแบบขวดตามที่ขายตามเซเว่นร้านสะดวกซื้อครับผมซื้อ2ขวดนะครับแบบแช่เย็นมาเลย แล้วก็ผมก็ใส่ไว้ในเจ้าตัว wide mouth ตัวนี้นะครับ แล้วผมก็ปิดเอาไว้แล้วก็เอาไปจิบตลอดการทำงานนะครับ จิบไปเรื่อยๆนะฮะ โดยที่ผมไม่ใส่น้ำแข็งด้วยนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ ผมไม่ได้ใส่น้ำแข็งเลยนะครับ ผมก็จิบไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่9โมงนะครับผมเริ่มนับเวลา9โมง ผลที่ได้นะฮะก็คือตอน5โมงเย็นนะครับผมจิบเขาก็ยังให้ความเย็นอยู่นะครับ ตรงนี้ทำให้ผมว้าวมากๆนะครับ คือผมรู้สึกว่าแค่การใช้งานทั่วไปอ่ะ ผมเปิดกินตลอดทั้งวันเนี่ยเขาก็ยังรักษาอุณหภูมิได้ดีอยู่ดีนะครับ คือตรงนี้เนี่ยผมว่าเจ๋งมากๆครับ น้ำของเราไม่ได้เสียรสชาติด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าน้ำแข็งพอน้ำแข็งสักพักละลายมันก็จะเจือจางเนาะ อันนี้คือแบบอยู่ยาวๆเลยนะครับ เป็นน้ำนั้นแบบเย็นๆเลย อันเนี้ย Amazing มากๆครับ ส่วนเจ้าตัว All Round Tumbler ตัวนี้นะครับที่เป็นขนาด 28 ออนแบบแก้วทั่วไปไว้ใส่เครื่องดื่มทั่วไปนะครับ คือการเก็บรักษาอุณหภูมิของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เทพเท่ากับตัว wide mouth แบบนี้นะครับ แต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆอยู่ดีนะครับ สาเหตุที่เขาเก็บไม่ได้นานมากเนี่ยเพราะว่ารูปแบบของฝาของเขานะฮะ แล้วก็ด้วยวิธีการกินของเราบางทีเราใส่หลอดนะครับ พอเราใส่หลอดเนี่ยมันก็ทำให้อุณหภูมิเนี่ยมันก็เข้ามาง่ายนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าพูดตรงๆนะผมจะพกตัวนี้มากกว่า เพราะว่าช่วงนี้ผมงดน้ำหวานนะฮะด้วยโรคประจำตัวที่เป็นเบาหวานของผมนะ <laughs> ผมก็เน้นน้ำเปล่าเป็นหลักก็เลยพกตัวนี้ใส่น้ำเปล่าเย็นๆนะฮะเอาไปกินมากกว่าไม่ใส่น้ำแข็งแต่อย่างใดนะฮะกินได้ทั้งวันเลย 40 ออนนะครับจุๆแน่นๆไปเลย ดีกว่าแบบเราไปซื้อน้ำขวดใหญ่ๆแล้วต้องพกอะเนาะแล้วคราวนี้มันก็แบบเถอะทะแถมน้ำก็ไม่เย็นด้วยนะครับมันก็ไม่น่ากินแล้วเนาะในเรื่องของวัสดุที่ใช้นะครับทั้ง 2 ตัวทั้ง 2 รุ่นนี้ใช้วัสดุประเภทเดียวกันเลยนะครับก็คือ Stainless 18/8 เกรดนะครับก็จะมีความบริสุทธิ์นะฮะทนต่อการเกิดสนิมมีความทนทานนะครับและที่สำคัญนะครับเขาจะไม่ทำให้รสชาติของเครื่องดื่มเราเปลี่ยนหรือว่ารสชาติของเครื่องดื่มเราเสียด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็จะเป็นเรื่องดีไซน์และก็สีที่หลากหลายของเขานั่นเองครับ คือเพื่อนๆคนไหนจะชอบแบบดุดันแบบเท่ๆนะฮะหรือว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะชอบแนวแบบสีจี๊ดจ๊าดมากกว่านะฮะเขาก็มีหมดเลยนะครับแล้วแต่ละรุ่นแต่ละไซส์แต่ละขนาดอะไรอย่างเงี้ยเขามีให้เลือกอีกเยอะมากเลยครับเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ในเว็บของเขานะครับว่าเขามีสีอะไรบ้างนะครับมันก็จะค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็เลือกยากมากๆครับแต่ถ้าเป็นตัว wide mouth 40 oz ที่ผมใช้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีที่เรียกว่า Indigo นะฮะก็จะออกโทนน้ำเงินน้ำเงินนะครับออกโทนครามๆมีความ navy นิดๆนะฮะส่วนตัว All Around Tumbler นะครับที่ผมเลือกมาก็จะเป็นสีดำแบบมินิมอลแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอยากได้ตัวที่มีดีไซน์มินิมอลไว้ตั้งบนโต๊ะไว้พกไปมานะครับแต่ว่าเพื่อนๆคนไหนชอบสีอื่นนะเขายังมีสีให้เลือกเยอะเพื่อนๆก็ลองไปดูได้ครับผิวสัมผัสของเขานะครับถ้าเพื่อนๆลองลูบดูนะฮะแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะรู้สึกได้ว่าเขาจะมีผิวสัมผัสที่ออกแนวแบบผิวด้านนะครับผิวสัมผัสค่อนข้างดีเลยนะครับจับได้แบบไม่ลื่นเลยนะครับคือจับแล้วถนัดมือนะครับปัจจัยที่ทำให้สีเขาค่อนข้างดีนะครับก็เป็นเพราะว่าทาง Hydro Flask เนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีนะฮะที่ชื่อว่า Color Last ที่จะทำให้ตัว Powder Coat เนี่ยมีความทนทานนะครับป้องกันการลื่นแล้วก็สีเนี่ยมันจะสดใสยาวนานมากขึ้นนั่นเองครับแล้วอีกอย่างคือสำหรับใครที่ยังจุใจไม่พอนะครับเราก็จะสามารถ custom accessory ต่างๆก็ได้อีกไม่ว่าจะเป็นพวกกระเป๋าใส่กระบอกน้ำนะครับพวกฐานรองต่างๆที่เขาเรียกว่า bottle boost นะฮะตัวนั้นเนี่ยก็จะเอาไว้กันลื่นมีสีหลายแบบนะฮะมาใช้ได้หลากหลายมาทำให้แก้วน้ำของเรากระติกน้ำของเรามันดูไม่น่าเบื่ออีกนะครับหรือไอตัวตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตไอตัว wide mouth ตรงนี้เนี่ยเขาก็มีขายที่เป็นสีอื่นอีกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ mix and match ในแบบของตัวเราเองนะเพื่อนๆก็ลองไปดูในเว็บเขาได้นะครับคือมีสีเยอะมากนะครับส่วนตัวเลยนะครับหลังจากที่ได้มาใช้ Hydro Flask ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับผมค่อนข้างชอบเลยนะครับอย่างแรกเลยที่เปลี่ยนไปนะครับคือพฤติกรรมการดื่มน้ำของผมนั่นเองนะครับเพราะว่าพอผมพกออกไปแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเราต้องดื่มนะครับอยากดื่มมันเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเห่อนี่นะครับถึงแม้ว่าตัว 40 ออนตัวนี้นะครับจะเก็บความร้อนได้นานก็จริงถึง 12 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้เขากับน้ำร้อนเลยนะครับถ้าผมดื่มน้ำร้อนเนี่ยผมก็จะไม่ได้ดื่มเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับยกเว้นว่าเพื่อนๆจะดื่มเป็นพวกชาที่เราชงมาเองนะครับอันนั้นก็อาจจะเอามาใส่ได้แต่ว่าการใช้งานของผมเนี่ยผมไม่ได้ใช้กับน้ำร้อนเขามากนักนะครับส่วน Aura Tumbler ตัว 28 ออนตัวนี้นะครับส่วนตัวนะฮะถ้าวันไหนผมตั้งใจจะไปกินกาแฟเป็นแก้วหรือว่าไปกินเครื่องดื่มอะไรเป็นแก้วเนี่ยผมก็จะพกเขาออกไปมากกว่านะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างจะเหมาะกับการใช้งานแบบนั้นนะฮะผมว่าตัวนี้มันแล้วแต่คนนะครับว่าจะเอาไปใช้งานแบบไหนมันไม่มีถูกไม่มีผิดเลยครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจะซื้อเขาเนี่ยเพื่อนๆจะเอาไปใส่น้ำเอาไปกินน้ำยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับและนั่นก็คือทั้งหมดของการรีวิว Hydro Flask ทั้ง 2 รุ่นนะฮะก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆสายกระติกน้ำกระบอกน้ำหรือว่าแก้วน้ำเก็บอุณหภูมิความเย็นอะไรพวกนี้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วรู้สึกว่าอยากซื้อตามเกิดกิเลสขึ้นมานะครับสามารถกดไปดูได้เลยในลิงก์ที่ผมได้แนบเอาไว้ข้างล่างนะครับก็จะมีครบเลยทั้ง Lazada Shopee นะครับก็สามารถลงไปดูได้นะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เลยครับคลิปหน้าผมจะมีไอเทมอะไรเจ๋งๆมาแชร์อีกหรือจะมีเทคนิคอะไรต่างๆมาแชร์อีกเนี่ยก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะครบจบทุกมิติแล้วแหละครับดังนั้นวันนี้ผมปลาหมึกจาก squidio ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ